เดี๋ยวจะามาใช่ปะกดกดเข้ารถเลยกดรถเลยกดขึ้นรถเลยกดรถเลยในตาไปซื้อล้าง้าได้นะในตาซื้อล้าง้าได้นะกดใช้แล้วเวลาพอเราจะกดในตาต้กดแอปกดใช้ใส่รถเลยแล้วห้ามลงรถนะห้ามลงรถนะโอเคพี่มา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 โอนมาสองหมื่นสองหมื่นโอเคทั้งหมดเซนสองรอบนี้มาสี่เก้าไอดียเดิมจะใช้กดแอดเลพี่ วิ่งยันยันยันไหนมาเนี่ยแอตสไซด์เดี๋ยวนะใช่อันติเมีดอ่ะอันติเมีดอออันเมีดคอมกิมจะปากูด้วยเหรอวิ่งยันไหนบ้างเดี๋ยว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 ขีสนามเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลยเลอะเลอะอโอเคทั้งหมดหกคันนะโอเคเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับเต้นวะก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย <laughs> <gasps> ไม่เห็นถ้ารถพังรถไายมึงรีบลงเลยนะกระพีน้ารถลง 幻想まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどうか開ジャパン一番ジャンボランチ